สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับสิพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิง เขาตัดกะหล่ำนะครับ ญาติพี่น้องกันนี่แหละครับผ่านมานะครับ นี่นะครับ
แต่หัวใหญ่ๆสวยๆหน่อยอยู่ไหนเนาะ
นี่นะครับ
หัวโซ่กับบ่ได้
ป๊าดเนาะครับ แม่ค้าก็งามงามเนาะครับ นี่เฉพาะ
เนี่ย
โอ้ยนะครับ
อันไหนสิกล้องเลยฟื้อ รับหน่อย
นั่นนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเพราะว่าเขาเป็นแม่ค้าอาชีพนะครับนี่พ่อแม่พี่น้อง
เอารับหน่อย
เพิ่นขายอยู่บ้านพุ่งเงินนะครับ
ปลูกเองขายเองจ้าผลิตจากสวนตัวเอง
นั่นนะครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาคันผู้เงินก็แวะร้านเพิ่นได้นะครับเพิ่นขายเกี่ยวกับ
อาหารสดทุกอย่างค่ะ
ผัก แล้วก็อาหารสดนะครับแช่แข็งเนาะครับ
จ้าสีสุก
แต่ที่แน่ๆแม่ค้างามนี่แหละครับเนาะครับผู้ใดก็ไปซื้อเนาะครับ
ถ้าผู้ใดอยากเห็นคนงามมาผู้เงินเด้อค่ะร้านสีสุกเด้อ
นานนะครับ
เห็นบ่ ใจก็สดหมูก็สดราคาก็ถูก
เบิ่งที่ล่ะ เบิ่งที่ล่ะแม่ค้านี่ปากหวานหวานครับแม่ค้าบ้านผมนี่เนาะครับ
ตัดสัก 100 โล
นะครับ ไอ้ กิโลเท่าไหร่ล่ะ
กิโลละถ้ารับจากสวนก็15 บาทจ้ะ
ตอนนี้นี่นะ
จ้า
ซื้อท่านกับท่านเนาะครับพ่อแม่พี่น้องกันซื้อบ่ท่านไปซื้ออยู่ร้านเราเด้อนะครับ อ่านเนาะครับ
ค่ะ สวยๆค่ะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากก็สิได้ของฝาก
ทั้งเก่งทั้งใจดีนะแล้วก็สวยๆด้วย
<laughs> เจ๊เจ้านี่ใจดีเนาะครับ
อันนั้นเป็นกระจ้อนไม่รู้คนขายกี่บาทพวกนั้น
โอ้โหนะครับ
จ้าจ้า หัวนี้ประมาณ15 บาทจ้า
หูซึกว่าสิปลอดสารน้ำครับนี่
<laughs> แม่งเยอะเลย
โหนนะครับ
น่ะเห็นไหม
ปลอดสารนะครับ
สดๆจากสวนจ้า
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง
นี่สีก็ตัด
มาตัดกระหล่ำน้ำกันเด้อบาทนี้
มาหวานกรอบจ้า ตำบลภูเงินของเรานี่เองปลูกได้ทุกผักจ้า
นี่นะครับ
บ่เป็นปลูกได้แต่ทุเรียนภูเขาไฟเด้ กะหล่ำภูระเบิดก็ปลูกได้เห็นบ่นี่
กะหล่ำภูเขาไฟก็มี
สวยสดจ้า
นี่นะครับ
ไหมนี่ ไปคือกัน อากาศเย็นๆแบบนี้หัวใหญ่ๆงามๆไปนี่มันลักกินเบิดล่ะเห็นบ่
แม่ค้ากับข้าแต่ขายของนะครับ
<laughs> ปลูกทิ้งๆขว้างๆเห็นบ่
ปลูกทิมๆขนาดเขาปลูกทิมๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ได้บ่สม บูรณ์ปานใด ผลท่านผู้ส้มก็หลายผลมาส้มสวนผลย่างเวินๆอยู่ผล
พูด นะครับ พี่น้องถ้าเฮากับมาส้มนะครับ ผักกาดจอนกิโลเท่าไหร่ละยาย
กิโลละ15 บาท
15 บาทถุงหนึ่งบ่ถุงหนึ่งเท่าไหร่
ถุงหนึ่งก็50
เนาะครับบ่สิตัวเอาผักกาดจอนเล่าก็บ่ได้ดอกครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นะครับเฮาก็สิบรรจุถุงนะครับถุงละจักโล
5 โล
ถุงละ5 โลนะครับ พูดนะครับพี่น้องผมมาไวๆมาพูดสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยเจ้าจะไหนจะให้ลูกให้เมียเฮ็ดอยู่ ว้ยเนาะครับเห็นบ่ล่ะพว
ขยันก็ต้องจังซั่นละ
กผมยังซี่ล่ะครับหมดทุกคนล่ะครับฮอดตากล้องหมดยังซี่นะครับ
<laughs>
นี่ปลอดสารพิษแท้แล้วนี่
นี่นะครับปลอดสารพิษนะครับ แห้งนะครับพ่อแม่พี่น้อง อากาศดีแห้งซื้อร้านนี้ยังก็ซื้อร้านน่ะ
ร้านสีสุกอาหารสดจ้า
ร้านสีสุกอาหารสดปากทางเข้าบ้านผู้เงินเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง มองปากทางนั่นละ คนเซลๆนั่น
นิตอิน ชาแนลนะจ๊ะช่อง YouTube ดูได้ทุกวันทุกเวลาถ้ามีเน็ตนะจ๊ะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับชื่อน้องอะไรครับนี่
ออโต้ค่ะ
นะครับน้องโอโต้นะครับ